สรุปจากหนังสือทักษะความสุขของคุณนิกรม ซึ่งคุณนิกรมได้รวบรวมแง่มุมความสุขที่หลากหลาย มาให้เราได้รู้จักเรียนรู้และรักษาความสุขกันเอาไว้อย่างไร วันนี้ถ้าเราพูดถึงความสุข คิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะมีความสุขด้วยกันทั้งนั้นจริงไหมคะ คงไม่มีใครไม่อยากมีความสุข เชื่อว่าหลายคนพยายามตามหาความสุข แต่ว่าทำไมเรายิ่งตามหา มันก็ยิ่งห่างไกลออกไป และความสุขที่ทุกคนตามหาหน้าตามันเป็นยังไง ในบทความนี้นะคะ ก็จะพูดถึงตัวตนและจิตใจค่ะ มาที่คำถามแรกเลย ความสุขคืออะไรคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังตามหาอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น แล้วเราจะหามันเจอไหมคะ คุณเคยรู้สึกสับสนกับคำว่าความสุขกับความสนุกไหมคะ มันเป็นสิ่งเดียวกันไหม ก็เลยเข้าใจว่าถ้าเราอยากจะมีความสุข เราก็จะต้องทำตัวเองให้มีความสนุกสนาน ไม่ว่าจะออกไปท่องเที่ยว ไปสังสรรค์ ไปช้อปปิ้ง ดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกสนุกบันเทิงเริงรมย์ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะช่วยให้เรามีความสุขไหม พอเลิกจากสิ่งนั้น ความรู้สึกความสุขที่เราได้มันหายไปไหน ใช่ไหมคะ กลับมานั่งเหงาแล้วก็มีความรู้สึกไม่ชอบ วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าจะเปรียบเทียบความสนุกกับความสุขให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือความสนุกนั้นน่ะเปรียบได้กับความรู้สึกที่ตื่นเต้นหวือหวาเร่าร้อน แต่คงอยู่ไม่นาน ในขณะที่ความสุขเป็นความเย็น ความสงบ ผ่อนคลาย สบาย เกิดขึ้นบ่อยๆ ถ้าเรามองเห็นและเก็บเกี่ยวมันไว้ ความสุขไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยค่ะ มันอยู่รอบๆตัวเรานี่เอง อยู่ในความเป็นธรรมชาติของชีวิตที่เรามองด้วยความจำเจ และอยู่กับมัน จนไม่รู้สึกว่านั่นคือความสุข จนเมื่อเราเจอสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว นั่นแหละเราจึงรู้ว่า อ๋อ เมื่อสักครู่ฉันอยู่ตรงนั้นรู้สึกสบาย ไม่ใช่ความรู้สึกตอนนี้ที่รุ่มร้อน อึดอัด น่าเบื่อ คุณคิดว่าคนดังๆที่เขามีสปอตไลท์สาดส่อง เวลาที่เขาเดินไปไหน เขามีความสุขไหมคะ แท้จริงแล้วเขาอาจจะไม่มีความสุข 100% ก็ได้ เพราะคนเราส่วนใหญ่ชอบที่จะมีชีวิตแบบแสนสบาย ตื่นขึ้นมาพบกับคนที่เรารัก ทำภารกิจประจำวัน ออกไปทำงาน เจอหน้าเจ้านายคนเดิม เจอเพื่อนกลุ่มเดิมๆ งานเดิมๆ สังคมเดิมๆ กลับมาบ้านก็ทำหน้าที่ของตัวเองในครอบครัว บางคนอาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมว พักผ่อนดูซีรีส์อ่านหนังสือ แล้วก็เข้านอน มันเป็นชีวิตที่ธรรมดาธรรมดา จนเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราอยู่กับมันอย่างมีความสุขในทุกวันใช่หรือเปล่า เราลืมนึกถึงตรงนี้ไปไหมคะ สิ่งธรรมดาธรรมดาเหล่านี้แหละ ส่วนมากแล้วคนมักจะมองไม่เห็นคุณค่าของมันค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้เสียมันไป เราถึงจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่า ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เรามีพี่สาวที่ชอบบ่นนู่นบ่นนี่ทุกวัน แล้วเราก็วันหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ได้ยินเสียงบ่นนั้น เพราะว่าพี่สาวได้จากเราไป อาจจะจากด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ อาจจะจากไปเพราะว่าย้ายที่อยู่ อาจจะจากไปเพราะจากโลกนี้ไป เราจะรู้สึกอะไร เราคงจะเสียใจ ก็ตอนที่เขาอยู่ทำไมเราไม่ดูแลและไม่รู้สึกดีต่อกัน วันนี้ไม่มีเสียงบ่นของความห่วงใย เรากลับรู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าและเสียดายสิ่งนั้นใช่ไหม หรือว่าบางคนเจอหน้าเจ้านายจู้จี้จุกจิกสั่งนั่นเอานี่ ทำให้เราเบื่อใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งถ้าเราต้องตกงาน เราอาจจะคิดว่าเสียงบ่นก็ยังดีนะ จู้จี้จุกจิกก็ยังดีนะ มันยังมีงานทำใช่ไหมคะ ไม่ต้องหางานใหม่ เห็นไหมคะว่าอะไรที่เราเสียไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่า แท้จริงแล้วความสุขเนี่ย จริงๆมันก็คือการที่เราพอใจในเรื่องของความเป็นธรรมดาธรรมดานี่แหละ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องขวนขวาย หาอะไรเพิ่มเติมจิตใจของเราอยู่ในสภาวะนิ่ง ไม่มีอะไรมารบกวนนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงค่ะ หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าความสุขก็คือสมการของความรู้สึกต่อสิ่งที่ได้รับมาลบด้วยความคาดหวังค่ะ ยิ่งถ้าเราคาดหวังน้อยนะคะ ความรู้สึกต่อสิ่งที่เราได้รับมาก็จะโดนหักลบน้อยลง ทำให้เหลือความสุขมากขึ้น แต่ความคาดหวังสูง พอผิดหวังเราก็จะเสียศูนย์ใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าไม่ให้คาดหวังอะไรในชีวิต ชีวิตของคนเราต้องมีความหวังค่ะ แต่เราเรียนรู้ที่จะทำความคาดหวังของเราให้เป็นจริง โดยไม่บีบบังคับตัวเองมากเกินไป เราก็จะมีความสุข และต้องคิดเผื่อด้วยว่าสิ่งเร้าภายนอกเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้าเกิดมีอะไรที่เข้ามาแล้ว มีผลกระทบต่อความคาดหวังของเรา เราก็จะต้องรู้จักวิธีการที่จะจัดการและเผชิญหน้ากับมันอย่างเหมาะสมนะคะ เรื่องที่2ก็คือนิยามตัวตนที่งดงามค่ะ ชีวิตของคนเรานะคะ จะต้องเจอคำชม คำนินทา คำตำหนิกันอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ บางคนก็ติเรื่องรูปร่างหน้าตา บางคนก็วิจารณ์นิสัยการกระทำของเรา บางคนก็อาจจะดูถูกเหยียดหยามในสังคมที่เราอยู่แบบนี้ ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน เราก็จะคิดว่าเราเป็นแบบนั้น เราเป็นแบบคำที่คนอื่นเขาวิจารณ์จนรู้สึกว่าเรามาด้อยค่าตัวเราเอง อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถก้มหัวยอมรับมัน หรือว่าเราจะฟังแล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่ฉัน ช่างแม่งปะไร ใครจะพูดยังไงก็ช่าง แล้วก็นิยามตัวเองใหม่ การที่เราจะนิยามตัวตนของเราใหม่ เราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า แท้จริงแล้วเรามีอะไรที่เป็นจุดด้อย ที่อยากจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นบ้าง เช่น เราพูดไม่เก่ง เราชอบเก็บตัว เราขี้อาย และมักคิดว่าฉันทำไม่ได้ มันยากเกินไปสำหรับฉัน ฉันไม่ดีพอ เคล็ดลับในการเปลี่ยนแปลงข้อแรกก็คือ เปลี่ยนจากคำว่าฉันเป็นเธอ หรือสรรพนามอื่น อะไรก็ได้ เมื่อเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ มันจะเหมือนว่าเราไม่ได้นิยามตัวเอง แต่เป็นคนอื่นพูดถึงเราแบบนั้นต่างหาก เช่น เธอเป็นคนเก่ง เธอเป็นคนกล้าหาญ สุดยอดเลย เธอเป็นคนบุคลิกดีจัง เธอเป็นคนพูดเก่งมากเลย เราสามารถนิยามตัวตนขึ้นมาใหม่ได้ ดึงจุดแข็งออกมาพัฒนาเพื่อให้ตัวเราเฉิดฉายมากขึ้น แล้วก็ข้อที่3นะคะ ให้อภัยคนอื่นที่ทำให้เราเจ็บปวดค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไว้วางใจกัน มันทำให้มีความสุข เพราะว่าเราไม่ต้องเครียดว่าจะถูกหักหลังไหม จะถูกโกงหรือเปล่า จะถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า เมื่อเราไว้วางใจ เชื่อใจใคร เราก็จะรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย รีแลกซ์ ไม่สร้างกำแพงมาป้องกันตัวเอง เปิด แต่ว่าถ้าเราเคยเจอประสบการณ์ที่เลวร้าย เช่น เคยถูกหักหลัง เคยถูกทำร้าย มันจะจำฝังใจค่ะ และไม่อยากจะเชื่อใจใครง่ายๆ เราก็จะสร้างกำแพงสูงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ การสร้างกำแพงหรือการตั้งการ์ดเป็นธรรมชาติของทุกคนค่ะ เพื่อป้องกันตัวเอง แต่การตั้งการ์ดที่สูงเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราเครียด ทำให้เราไม่มีความสุขกับชีวิต มัวแต่คอยระแวดระวังว่าคนที่อยู่รอบตัวเราจะทำปัญหาอะไรให้เรานะ เราก็เลยจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น ทำให้ไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคม เราก็จะยิ่งไม่มีความสุขค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะปล่อยวางนะคะ เราก็จะต้องกล้าที่จะให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเราในอดีต ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจ ให้อภัยเขาเพื่อตัดวงจรความทุกข์ค่ะ ไม่กลับไปนึกถึงมันอีก สำหรับการให้อภัยนะคะ เราก็ต้องเช็คดูว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไร เราให้อภัยได้จริงไหม โดยเมื่อเจอคนนั้นนะคะ หรือว่าเหตุการณ์นั้นอีก เรารู้สึกอย่างไร ถ้าเราให้อภัยได้จริงๆ มันจะรู้สึกไม่เจ็บปวด รู้สึกเฉยๆ ไม่เสียใจ เรื่องนี้อาจจะพูดง่ายนะคะ แต่มันอาจจะทำยากสำหรับบางคนค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาและความกล้ามากๆเลยนะคะ แต่ถ้าคุณทำได้มันจะคุ้มมาก เพราะว่ามันตัดวงจรที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะว่าบางคนสิ่งที่ติดค้างในใจมันเป็นเครื่องฉุดรั้งไม่ให้เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินด้านความสัมพันธ์นะคะ เคล็ดลับหากเราให้อภัยแบบปากเปล่าไม่ได้นะคะ ด้วยการพูดไปว่าฉันให้อภัยเนี่ยเราทำไม่ได้ เราก็ใช้วิธีการเขียนค่ะ การเขียนเป็นการระบาย และเป็นการเรียบเรียงข้อมูลในสมองนะคะ บางครั้งเราคิดว่าฉันโกรธ ฉันไม่ชอบ ฉันเสียใจ แต่พอเราลงมือเขียนนะคะ มันจะทำให้เราเห็นความคิดของตัวเองค่ะ ว่าเอ๊ะ นี่เราไม่ได้โกรธ เราไม่ได้เกลียด แต่เราเก็บเรื่องลกๆในสมองไว้ทำไม การให้อภัยก็เป็นเหมือนการปลดโซ่ตรวนค่ะ ที่พันธนาการเรา กับอดีตที่เลวร้าย ถ้าเราไม่อยากที่จะให้อดีตนั้นส่งผลกับปัจจุบันและอนาคตของเรานะ เราจะต้องยินดีที่จะปลดปล่อยออกไป ปล่อยวางและให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา เพื่อเตรียมพร้อมเจอคนใหม่ๆ สร้างมิตรภาพใหม่ๆ ที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจ เปิดรับโอกาสดีๆที่กำลังเข้ามาค่ะ เรื่องของความสุขยังมีตอนต่อไปนะคะ ฝากทุกท่านติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ